Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake นะครับ กับผมวีระวีโรจน์ที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับตอนนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวอยู่นานเลยนะครับว่าดิสนีย์เนี่ยกำลังพัฒนาภาพยนตร์ Lilo and Stitch ฉบับคนแสดงตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วครับ หลังจากที่ดิสนีย์เนี่ยได้วางตัวผู้กำกับที่กำลังมาแรงอย่างดีนเฟลเชอร์แคมป์ให้มานั่งแท่นกำกับ Lilo and Stitch ฉบับ Live Action ครับ ซึ่งดัดแปลงมาจากแอนิเมชันสุดฮิตของดิสนีย์นะครับเมื่อปี สองพันสอง ดีนเฟลเชอร์แคมป์กลายเป็นผู้กำกับที่ดิสนีย์เนี่ยให้ความสนใจอย่างมาก เพราะว่าเขาครับได้พัฒนาภาพยนตร์แอนิเมชันฟอร์มเล็กอย่าง Marcel the Shell with Shoes On นะครับให้กับค่าย เอ ยี่สิบสี่ ซึ่งได้รับคำชมเป็นอย่างมากและทำรายได้ไปไม่น้อยเลยครับ Lilo and Stitch เวอร์ชันฉบับที่เป็นแอนิเมชันเนี่ยเล่าเรื่องราวของ Lilo เด็กหญิงชาวฮาวายครับที่ได้มีโอกาสผูกมิตรกับสุนัขหน้าตาประหลาดชื่อว่า Stitch แต่ความจริงแล้วมันคืออาชญากรต่างดาวที่หนีมากบดานบนโลกครับ และนำไปสู่การเรียนรู้เรื่องมิตรภาพและครอบครัวนะครับ แต่ในส่วนของเวอร์ชัน Live Action นี้เนี่ยจะมีเรื่องราวในช่วงไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเข้าฉายด้วยเลยครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไป แต่ว่าตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.